สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งฮะ อ่ะถนนนี้นี่ มาแก้ใหม่แล้วครับนะ ยังบางอยู่นะครับ ใส่ให้มันหนาหน่อย ก็ ไถออกแล้วก็อันนี้ใหม่นะ โอ้โห อันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ตอนก่อนฟอร์ดมาทำนะ แต่ทีมงานเดียวกันนะครับทีมงาน โอ้ทางนี้ ผมว่าหินคุกมันใหญ่เกินนะ มันไม่เหมาะครับที่จะทำทางนี้ครับ ถ้าลูกเล็กกว่านี้นี่โอเคนะ หินคุกรู้สึกว่าใหญ่เกิน คันนี้นี่ที่มันลากรถให้สิคริสนั่นเนี่ย อ๋อ โอ้เทราดได้ดีมากครับ รถไถแทบจะไม่ต้องดันเลย ยังไม่เคยลองขับรถ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เลยนะ แล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะ เคยขับแต่รถเสียคริสนะ เอ็ม แปดห้า สูตรการดันหินคุกนี่ต้องวางมีดให้มัน ลึกไปเลยครับเพื่อบาดนะ เราดันบางๆปุ๊บ มันก็จะโยกครับรถจะโยกแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับดันก็โยกขึ้นโยกลงนะ ต้องกดให้มันลึกไปเลยครับกดให้มันบาดไปเลยก็ ดันไปเลยมันจะได้นะครับ ไม่งั้นเป็นคลื่นนะดันเป็นคลื่นแบบ อนุเยอะครับ ถ้าไม่อยากให้เป็นคลื่นก็ดันให้มันคมให้มันเข้าไปเลยครับ ถ้ามันมีไอ้นี่เนี่ยกรวด ดันกรวดไปบ้างมันก็ จะเรียบนะ ไม่ค่อยเป็นคลื่น สูตรการดันเหมือนกันครับนี่เวลานี้นะ ถ้าเป็นผมนะ เราจะดันให้มันตกข้างก่อนครับกกข้างจะแก้ยากนะงานรถไถนี่ ถ้าพวกหินคุกพวกหินอะไรก็ช่างครับ ดันให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะ ดันให้มันอยู่แถวๆตรงกลางก่อนนะ เวลาแก้มันจะแก้ง่ายครับ ถ้าดันตกไปข้างแล้วโอ้ย เอาริมนี่ก็เอายากนะครับนี่ การนี้ดันถูกต้องนะ รอบหลังเราก็นี่ก็จะดันออกข้างเคลียร์ออกข้างนิดนิดนิด ทางนี้ก็ดันออกข้างครับ มันก็จะได้ริมแบบสวยอะ ถ้าเราไปเละออกข้างก่อนนะจบ ง่ายขึ้นคืนนี้ยากนะฮะ เอาตรงกลางให้มันสูงไปก่อนนะ เพื่อจะดันเคลียร์ออกข้างนี้มันจะง่ายนะ สูตรผมนะครับ นี่ไม่ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ ไม่เหมือนกันครับ ไม่มีผิดไม่ถูกนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะแต่เอาอย่างนี้ครับ มันจะง่ายนะ เอาตรงกลางให้มันสูงๆไปก่อน โยกดีไงคันใหญ่ นี่ครับเราปาดออกข้างนะ มันก็จะเป็นริมแบบสวยเลยนะ นี่ ต้องดันอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะเอาขอบริมแบบสวยๆนะต้องดันอย่างนี้ครับ ให้ตรงกลางมันสูงไปก่อนนะ ตรงกลางมันดันออกข้างได้ครับ แต่ถ้าดันออกข้างแล้วเอากลับตรงกลางนี่มันยากเลย เราจะเอาแนวเราก็วิ่งเอาแบบข้างเอาแนวครับนี่ ข้างนู้นก็เอาแนวข้างนู้น มันก็จะสวยครับ ได้แนว ถ้าดันออกข้างนี่โอ้ต่างคนต่างดันไม่ได้นะฮะ เวลาเก็บยาก เราดันไปข้างหน้ายังไงก็ได้ครับดึงกลับนะ เดี๋ยวมันก็สวยเอง ถึงเสมอไม่เสมอก็แล้วแต่นะฮะ ดันยังไงก็เป็นคลื่นอยู่แล้วครับ เวลาเรากดน้อยนะ ถ้ายก เนี่ยเวลาดันเยอะฮะ มันจะเป็นผิวแบบเนียนเลย กดลึก แต่พอเราจะดันนิดๆหน่อยๆนะมันเป็นคลื่นครับ ตรงนี้เป็นคลื่นแล้ว มันบางแล้ว ดันมันก็จะเป็นคลื่นธรรมดานะ อันนี้แค่เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ สำหรับมือใหม่นะ ก็น่าจะแรงอยู่นะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อะ งานสวนนี่สบายครับ คันนี้น่าจะมาจากอู่นั่นนะ อีสานใต้ดำแต่งนะ สไตล์ดูง่ายครับ อีสานใต้ดำแต่งเนี่ย เสียงท่อเนี่ยคล้ายๆกันหมดนะ แล้วข้างหน้านี่มองออกนะครับ ตรงมิชลินสองข้างแล้วก็ มีราวไฟข้างหน้า เนี่ยถ้าเอาแนวข้างนี่ก็เกรดแนวข้างเห็นไหมครับ จะอยู่เป็นแนวแบบสวยเลย อย่าดันออกข้างก่อนนะ เอาไว้เป็นแนวอย่างนี้นะครับ ค่อยเกรด เจ๋วเลย จะได้ริมริมสวยๆ เอารอบนี้เหมือนหินนะคลุก เล็ก เล็กกว่าเดิมนะ อันนี้ยังกระตุ้ยจึงได้เลยเนาะ เกระเวียยังกระตุ้ยจึงเลย ปันเนี่ยเลย เห็นคลุกไปปันได้เลย ยังแต่เกระเวียยังกระตุ้ยจึง โมชุเรกเดยังทมเลย
คอยดูตัวบาลมาดูผม
เจ้เออบ้านเถอะ พอตามจุดจ้ะ กลับรถนิดเดียวเอง เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ